หลายคนคงยังไม่รู้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งขนมหวานไทยที่มีรสชาติถูกปากถูกใจคนทั่วโลก เคยติดอันดับ1ใน 50 ของหวานแสนอร่อยจากทั่วโลก ที่ได้รับการการันตีความอร่อยจากเว็บไซต์ CNN Travel นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทย จะต้องปักหมุดมาลิ้มลอง และตกหลุมรักในรสชาติความอร่อยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของข้าวเหนียวมะม่วงประเทศไทย ในความอร่อยของเมนูข้าวเหนียวมะม่วง ที่คนไทยจะนิยมรับประทานคู่กับข้าวเหนียวมีเพียง2สายพันธุ์เท่านั้น นั่นก็คือ มะม่วงอกร่อง และมะม่วงน้ำดอกไม้ ลึกลงไปอีกก็คือ คนไทยตั้งแต่โบราณ นิยมรับประทานข้าวเหนียวคู่กับมะม่วงอกร่อง มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 กันแล้วนะ รู้ยัง แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป มะม่วงอกร่อง มะม่วงที่มีกลิ่นหอม รสชาติหวาน มีสีสวย แต่ก็ยังมีจุดที่ทำให้มะม่วงอกร่อง ไม่สามารถตอบโจทย์การตลาดได้เต็มที่ ก็คือขนาดไม่ใหญ่มาก มีเม็ดใหญ่ เลยทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนิดๆ มีสีสวย และมีขนาดใหญ่ ก้าวเข้ามาเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วง และยังเป็นเมนูที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ มีโอกาสลิ้มลองรสชาติจานหวานระดับโลกของประเทศไทย หน้ามะม่วงปีนี้ ใครที่ชอบความหวานแบบชุ่มฉ่ำ ก็ขอแนะนำมะม่วงอกร่อง แต่ถ้าเป็นสายหวานซ่อนเปรี้ยว ก็ต้องลองมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่สำคัญถ้าหากทานคู่กับข้าวเหนียวมูน โรยถั่วเขียวคั่ว ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆ หอมๆ บอกเลยว่าจะยิ่งฟินไปตลอดฤดูร้อนเลยทีเดียวค่ะ รู้แบบนี้ก็รีบออกมาตามหาร้านข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยๆกันได้เลยนะคะ